ไปฉีดกับน่าจะเป็นหมอกระเป๋า มันก็ไม่ได้ผลดีเกิดก้อนลำ ตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าดูจากรีวิว ดูจากการพูดคุยของคุณหมอ ดูเชี่ยวชาญ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็เต็มทั้งสองข้างก็ดูสดใสติดใจ
เคสวันนี้นะคะก็เป็นเคสแก้ไขของน้องน้ำอายุ 30 ปี มีปัญหานะคะก็คือมีก้อนตุงๆใสๆอยู่บริเวณใต้ตา แล้วเวลายิ้มก็จะเกิดเป็นลำคราวที่แล้วเราก็สลายโดยฉีดเอนไซม์ที่ย่อยสลายตัว HA ออกไป วันนี้ก็จะมาเติมเต็มใต้ตาใหม่หมอก็จะทำการฉีดซ่อนถุงนะคะ แล้วก็แก้ไขโครงสร้างใบหน้าโดยใช้ฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่ของแท้ต้องโชว์ได้
ได้
นะคะ ฉีดฐานกระบอกตาเพื่อที่จะซ่อนถุงไขมัน
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็เต็มทั้งสองข้างก็ดูสดใส ดูวิ่งวิ่งติดใจติดใจ
คนที่มีปัญหาใต้ตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาลึกใต้ตาคล้ำเป็นก้อนเป็นลำที่ใต้ตาเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ